สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ ก็อดเกมเมอร์ ดอท ที วี Thailand นะครับโอ้โห ตอนนี้ก็จะมาอัดคลิป Minecraft นะครับ ก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่อะเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับให้เป็นแบบเนี้ย ก็คือ Minecraft ที่ผมเล่นในเวอร์ชันเนี้ยเป็น Minecraft ของ ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะครับ ก็เวอร์ชันนี้จะไม่มีสุดขอบโลกนะครับ ครับดีมากครับ แต่เวอร์ชันอื่นๆนะจะมีสุดขอบโลกนะใครอยากดูก็ให้ลิงก์ไปนะ นะ คือถามว่าจะสร้างบ้านเป็นแนวไหนก็ไม่รู้นะ ก็กะว่าจะสร้างด้วยไม้แหละนะ ก็คือสร้างด้วยไม้เนี่ยหนึ่งสวยงามนะสองไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ไม่ค่อยทนนี่ตรงดินนะไม่ทนนะแต่ดินสร้างง่ายนะซึ่งถ้าเกิดจะสร้างเราต้องมาหาพวกทรายเพื่อนะครับ แล้วก็เอาไม้นี้ถ้าทางจะเยอะหน่อยนะ ก็คือต้องเอาเยอะเป็นพิเศษนั่นแหละนะ คือสำหรับการที่จะเอามาเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะเพิ่มเสียงหน่อยก็คือในแบบที่จะเอามาเป็นแบบปรับให้เป็น Inter นะครับ Inter นี่จะเป็นแบบที่ทำให้ไม่มีสุดขอบโลก แต่ถ้าเกิด โอ แอล ดี Off เนี่ยจะมีสุดขอบโลกนะครับนะครับ แล้วก็มีแต่ต้นไม้นะครับ โอ แอล ดี Off เนี่ยเป็นโหมดที่สำหรับสำหรับคนที่ชอบตัดไม้มากมายนะ แต่ผมไม่ชอบตัดเท่าไหร่ ตัดไปก็แค่เพื่อการสร้างบ้านนะครับโอเคไม่มีอะไรยากครับ ช่างมันเถอะโอ้ไม้เยอะจังก็จะได้ไม้ก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าดูไปมันไม่พอหรอกครับผมก็พยายามที่จะสร้างโครงบ้านแบบเออดีอะนะครับผมสร้างบ้านผมก็ไม่ได้สร้างบ้านเลวร้ายอะไรนะครับ และตอนนี้ไม้เราได้เท่าไหร่เอ่ยโอ้ยี่สิบเก้านะสามสิบนะครับรู้ได้ยี่สิบเก้าจะก็ช่างครับแค่ยี่สิบเก้านะครับก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะแรกๆนะก็จะไม่มีอะไรนะ แต่ part ที่หกจะทำฟาร์มทำฟาร์มข้าวนะครับแล้วอ่า